กันและกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับผู้เข้าชม Facebook Live ในวันนี้นะคะ และวันนี้นะคะเราสองคนก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตอีกเช่นเดิมนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็เพิ่งจะสิ้นสุดการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงด9091 ไปนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าหลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงของการยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าแบบภงด50 นั่นเองค่ะ สำหรับรอบระยะเวลาบัญชี 2564 นะคะ ซึ่งระบบการยื่นแบบภงด50 เนี่ยได้เปิดให้ใช้บริการแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน 2565 ที่ผ่านมาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับแบบภงด50 กันก่อนนะคะ ว่าแบบภงด50 คืออะไรค่ะ
แบบภงด50นะคะ ก็คือแบบแสดงรายการภาษีเงินได้ของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ตามมาตรา 68 แล้วก็มาตรา 69 แห่งประมวลรัษฎากรนะคะสำหรับรอบระยะเวลาบัญชีที่เริ่มในหรือหลังวันที่ 1 มกราคม 2564 ผู้ที่มีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงด50เนี่ยจะต้องยื่นแบบพร้อมทั้งชำระภาษีภายใน 150 วันนะคะ นับแต่วันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชี ถ้ายื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะได้รับการขยายไปอีก 8 วันค่ะน้องเป้
ค่ะ
ค่ะ
ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ก็ได้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะ ที่จดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และหมายความรวมถึงนิติบุคคลอื่นๆ ที่ไม่ได้จดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะ ที่มีหน้าที่จะต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 6 ประเภทนะคะ ประเภทแรกนะคะก็คือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยค่ะ ได้แก่บริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด แล้วก็ห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียนนะคะสำหรับประเภทที่ 2 ก็คือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศค่ะ 3 นะคะ กิจการซึ่งดำเนินการเป็นทางการค้าหรือหากำไรนะคะ
ค่ะ
และ 4 กิจการร่วมค้าค่ะ 5 มูลนิธิหรือสมาคมที่ประกอบกิจการซึ่งมีรายได้ แต่ไม่รวมถึงมูลนิธิหรือสมาคมที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดให้เป็นองค์การหรือสถานสาธารณกุศลนะคะ และประเภทสุดท้ายนะคะ นิติบุคคลที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรี แล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ ให้เป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตามประมวลรัษฎากรค่ะ
ค่ะ เราได้ทำความรู้จักกับภาษีเงินได้นิติบุคคลกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบ e-filing กันนะคะสำหรับการยื่นแบบภงด50ผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ
ค่ะ
ซึ่งระบบเนี่ยได้เปิดให้ใช้บริการแล้วนะคะเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา แล้วสำหรับรายที่ยื่นแบบภงด50ผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะก่อนวันที่ 2 เมษายน 2565 เนี่ยสามารถทำได้ไหมคะ
สำหรับรายที่ยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตก่อนวันที่ 2 เมษายน 2565 นะคะ สามารถที่จะยื่นแบบภงด50 ของรอบระยะเวลาบัญชี 2564 ด้วยแบบของรอบระยะเวลาบัญชีปี 2563 ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยได้บันทึกแบบร่างนะคะ
ค่ะ
ของภงด50 ที่ทำไว้ก่อนวันที่ 2 เมษายน 2565 เนี่ยนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปยื่นแบบได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจะต้องเข้าไปบันทึกแบบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ นั่นก็หมายความว่าคนที่บันทึกร่างนะคะเอาไว้ก่อนวันที่ 2 เมษายน 2565 แต่ยังไม่มีการยื่นแบบนะคะหรือว่ายังไม่ยืนยันการยื่นแบบนะคะได้แต่บันทึกร่างรอไว้นะคะ ก็จะต้องนำข้อมูลเนี่ยเข้ามาบันทึกใหม่จึงจะสามารถยื่นแบบได้อีกครั้งหนึ่งนะคะในการยื่นแบบภงด50นะคะเราสามารถบันทึกข้อมูลแบบออฟไลน์ได้ไหมคะ
สำหรับการยื่นแบบภงด50 นะคะ ก็สามารถที่จะล็อกอินผ่านระบบออนไลน์ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็กรอกข้อมูลได้เลยค่ะนะคะ ไม่ต้องทำบนระบบออฟไลน์นะคะ โดยผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะยื่นแบบออนไลน์ หากเรากรอกข้อมูลไม่สำเร็จนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกบันทึกแบบร่างเอาไว้ก่อนนะคะ หากมีการดำเนินการเพิ่มเติมก็เรียกไฟล์บันทึกแบบร่างดังกล่าวเนี่ยขึ้นมา แล้วก็ดำเนินการต่อหรือว่าบันทึกงานต่อได้เลยค่ะ
ค่ะก็คือสะดวกนะคะสามารถที่จะบันทึกร่างเอาไว้ก่อนได้นะคะถ้าวันนี้เรายังไม่สามารถบันทึกข้อมูลให้เสร็จได้ภายในวันนี้นะคะก็คือให้บันทึกร่างเอาไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้เราจะมาทำต่อนะคะก็ให้คลิกที่แบบร่างขึ้นมานะคะแล้วก็ดำเนินการกรอกข้อมูลให้ครบนะคะจนกว่าเราจะยืนยันการยื่นแบบนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของงบการเงินนะคะ ถ้าผู้ประกอบการนะคะยื่นงบการเงินที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วนะคะยังคงต้องยื่นต่อกรมสรรพากรอีกหรือไม่คะ
ค่ะ หากผู้ประกอบการนะคะได้มีการยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตผ่านระบบ e-filing ของกรมสรรพากรนะคะ และนำส่งงบการเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ DBD e-filing ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องยื่นงบการเงินต่อกรมสรรพากรอีกค่ะ โดยสามารถยื่นแบบได้ภายใน 150 วัน นับแต่วันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชี และได้รับการขยายกำหนดเวลาการยื่นแบบออกไปอีก 8 วันนะคะ นับจากวันพ้นกำหนดเวลายื่นแบบค่ะ หรือภายในวันที่ 7 มิถุนายน 2565 นี้นะคะ
ค่ะ สำหรับกรณีห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยที่มีทุนจดทะเบียนในวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีไม่เกิน 5 ล้านบาท สินทรัพย์รวมไม่เกิน 30 ล้านบาท และรายได้รวมไม่เกิน 30 ล้านบาท ที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้นิติบุคคลผ่านระบบ e-filing ของกรมสรรพากรนะคะ และต้องการใช้สิทธิ์ยื่นงบการเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า โดยไม่ต้องนำส่งงบการเงินให้กับกรมสรรพากร สามารถนำส่งรายงานการตรวจสอบและรับรองบัญชี ผ่านระบบ e-filing ของกรมสรรพากร ในหัวข้องบการเงินได้นะคะ จึงจะถือว่าเป็นการยื่นบัญชีงบดุลตามมาตรา 69 แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ
ค่ะ
พี่เทศคะทราบมาว่าการยื่นแบบ Disclosure Form นะคะ ได้มีการขยายกำหนดเวลาการยื่นแบบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะน้องเป้ ตามประกาศกระทรวงการคลังนะคะ เรื่องของการขยายกำหนดเวลาการยื่นแบบรายงานข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท หรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็มูลค่ารวมของธุรกรรมระหว่างกันในแต่ละรอบระยะเวลาบัญชี ฉบับที่2เนี่ยก็ให้ขยายเวลาการยื่นแบบ Disclosure Form สำหรับรอบระยะเวลาบัญชี ในหรือหลัง 1 มกราคม 2563 ถึง 31 ธันวาคม 2563 ออกไปโดยให้ยื่นภายในวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 นี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นับว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะคะสำหรับรอบระยะเวลาบัญชีที่เริ่มในหรือหลัง 1 มกราคม 2563 ถึง 31 ธันวาคม 2563 ค่ะ แต่สำหรับรอบระยะเวลาบัญชีที่เริ่มในหรือหลัง 1 มกราคม 2564 นะคะ ก็สามารถยื่นได้ภายในกำหนดเวลา หรือพร้อมกับแบบภงด50 นั่นเองค่ะ
ค่ะ
และในช่วงที่ผ่านมานะคะ ท่านใดที่ยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 9091 แล้วมีภาษีขอคืนนะคะ ท่านสามารถตรวจสอบผลการคืนภาษีนะคะ หรือว่าสอบถามเนี่ยได้จากทางหน้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะคะ โดยเข้าที่ www.rd.go.th นะคะ เลือกที่เมนูสอบถามการคืนภาษี กรอกข้อมูลเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ชื่อ นามสกุล จากนั้นคลิกที่คำว่าสอบถาม เลือกสอบถามชื่อธนาคารที่นำเงินคืนภาษี เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารแบบพร้อมเพย์ จากนั้นล็อกอินด้วยชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน ที่ยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 9091 นะคะ กดยอมรับเงื่อนไขข้อตกลง ระบบจะแสดงวันที่ที่เราได้รับเงินคืนภาษี และชื่อธนาคารที่ได้รับเงินคืนผ่านพร้อมเพย์นะคะ ก็คือพร้อมเพย์ที่เราเนี่ยผูกไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองค่ะ
ค่ะและหากท่านใดนะคะมีภาษีที่ต้องผ่อนชำระนะคะในงวดที่2และงวดที่3นะคะก็อย่าลืมนะคะเข้าไปชำระภายในกำหนดระยะเวลาด้วยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าแต่ละงวดเนี่ยก็จะห่างกันประมาณ1เดือนนะคะเผื่อท่านไหนลืมนะคะก็อย่าลืมเข้าไปชำระให้ทันตามกำหนดเวลานั่นเองนะคะทราบมาว่าสำหรับการชำระภาษีนะคะผ่านธนาคารทหารไทยธนชาตนะคะช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆมาให้เราใช้บริการกันด้วยนะคะนั่นก็คือการชำระภาษีและแบ่งจ่ายสบายๆกับ
ค่ะ
TTB So Good ใช่ไหมคะพี่เขต
ใช่แล้วค่ะน้องเป้นะคะเราก็สามารถทำรายการผ่านแอปของ TTB Touch นะคะแล้วก็ TTB Contact Center 1428 ได้นะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้เนี่ยเราสามารถใช้บริการได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 สำหรับรายละเอียดเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคาร TTB ได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับท่านไหนที่อยากจะแบ่งจ่ายกับทางธนาคารก็สามารถเข้าไปทำรายการตามที่พี่เทศได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราสามารถเข้าไปตรวจสอบช่วงเวลาของการให้บริการของแต่ละช่องทางของหน่วยรับชำระภาษีได้จากทางไหนบ้างคะ
สำหรับช่วงเวลาของการให้บริการเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบแต่ละช่องทางของหน่วยรับชำระภาษีได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และในวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลภงด50ผ่านอินเทอร์เน็ตกันไปแล้วนะคะแล้วก็ข่าวสารการชำระภาษีรวมถึงโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ แล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เธอเองไม่ต้องกลัว ยามที่ฉัน เดินเข้าไป ไม่มีอะไรแค่ทักทาย